เราอาจคุ้นหูกับชื่อเมืองอังวะ ด้วยเหตุที่ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นราชธานีเก่าของเมียนมาและมีความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ไทย ตามประวัติศาสตร์เมืองอังวะผ่านการสู้รบและได้รับการฟื้นฟูมาแล้วหลายครั้ง และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง อังวะต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ จนถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ปัจจุบันเมืองอังวะอยู่ในเขตมณฑลมัณฑะเลย์ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่น่าสนใจ และในฐานะคนไทย สถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ในเมืองอังวะ ก็คือวัดบากะยาจาว ซึ่งเป็นวัดที่สร้างด้วยไม้สักที่มีลวดลายประณีตงดงาม มัคคุเทศก์เล่าว่าสถานที่แห่งนี้มีร่องรอยของชาวไทยที่ถูกกวาดต้อนมาจากกรุงศรีอยุธยา การเดินทางไปยังวัดบากะยาจาวนั้น นอกจากจะต้องนั่งเรือข้ามแม่น้ำอิราวดีไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว สิ่งที่สร้างสีสันให้กับการเดินทางอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการโดยสารรถม้าอีกทอดหนึ่งนั่นเอง ผมอยู่บนรถม้านะครับที่กำลังจะนั่งไปเมืองอังวะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยนะคุณผู้ชม ตรงที่เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาแตกนะครับ แล้วชาวไทยเนี่ยถูกเกณฑ์มาเป็นเชลยศึก แล้วก็มาอยู่ที่เมืองอังวะแห่งนี้นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมสมัยอยุธยาที่ชาวอยุธยาของเรานะครับ มาทิ้งผลงานไว้ และเมื่อมาถึงเมืองอังวะครับคุณผู้ชมการได้นั่งรถม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งถ้าใครมาเมืองอังวะแล้วไม่ได้นั่งรถม้าอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่ามาไม่ถึงครับคุณผู้ชม ตลอดเส้นทางเล็กๆที่รถม้าวิ่งผ่าน เราจะได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติและวิถีชีวิตของชาวอังวะ มรดกตกทอดจากบรรพชนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกทิ้งร้าง วันนี้ได้สร้างอาชีพให้กับชาวเมียนมาที่มาพร้อมกับการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้น เมื่อมาถึงวัดบากะยาจาว เราจะเห็นเรือนไม้สักขนาดใหญ่ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีเสาไม้สักที่สร้างจากไม้สักทั้งต้น โดยไม่มีการตัดทอน จำนวนมากถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด ต้น สร้างด้วยศิลปะสมัยต้นๆของเมืองอังวะ อายุราว เจ็ดร้อย ปี ประวัติศาสตร์เล่าว่าคนไทยเกือบ หนึ่งแสน คนที่ถูกเกณฑ์มาเป็นเชลยศึก หลังกรุงศรีอยุธยาแตกนั้นมารวมกันอยู่ที่นี่ ดังนั้นเราจึงได้เห็นศิลปะสมัยอยุธยาที่ช่างฝีมือไทยฝากไว้ที่วัดแห่งนี้ด้วย อย่างรูปสลักพญาครุฑที่มีความสวยงามอย่างที่เห็น ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระจำพรรษาอยู่ ที่สำคัญคือเป็นสถานศึกษาให้กับเด็กๆในละแวกใกล้เคียง และเหล่าเณรน้อยที่ต้องการศึกษาหาความรู้ รวมทั้งพระธรรมคำสอน หลังจากเปิดประเทศแล้ว ขุมทรัพย์ที่ยังบริสุทธิ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เรามองเมียนมาในมุมที่ต่างออกไป แต่ยังจะช่วยสร้างรายได้ให้คนในชุมชน และผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้วย และทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงบางส่วนของไฮไลท์สำคัญของสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองมัณฑะเลย์ที่รอคุณผู้ชมให้มาสัมผัสวิถีชีวิต วัฒนธรรมและทรัพยากรที่ยังคงบริสุทธิ์อยู่ครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมทรัพยากรเหล่านี้อาจจะดูไม่มีค่าอะไร แต่เมื่อเปิดประเทศแล้วครับ ทรัพยากรเหล่านี้ซึ่งเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามา ได้สร้างโอกาส สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวเมียนมาครับ หากคุณผู้ชมมีโอกาสผมก็อยากแนะนำคุณผู้ชมนั้นมาเยี่ยมเมียนมานะครับ โดยเฉพาะเมืองมัณฑะเลย์แห่งนี้ รับรองว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้ประสบการณ์ที่ประทับใจไม่แพ้ประสบการณ์ไหนๆเลยครับ นันทสิทธิ์นิตเมธาถ่ายภาพ สถาปัตย์แพทอง ทีมข่าว เอ อี ซี Today รายงาน